สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะผมเข้าสู่เกมที่กำลังจะปิดนะครับผมอีกเจ็ดวันนะครับผมเราก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับก็จะเป็นคลิปตะลุยดันจีนในวันนี้กันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะไปตะลุยดันจีนให้ดูกันนะครับสำหรับบัตรเหลืองในดันจีนนะก็จะลงตั้งแต่ดันแรกยันดันสุดท้ายที่เป็นบัตรเหลืองเลยนะครับผมเดี๋ยวให้บอสมันไปกดลงแล้วกันบอสกดลงเลยบอสนะครับวันนี้ก็จะเป็นดันอ่าบอสจีนนะเอาง่ายๆคือบอสจีนครับ ที่ตัวที่มันหัวเราะเวลาอีอะครับสายเทควันโดก็ชอบนะผมก็ชอบเหมือนกัน บอสไก่ ไก่เหมือนบอสเลยอะ เมื่อก่อนนี้มันยากอยู่นะแต่เดี๋ยวนี้มันง่ายจ้า ก็เราก็พูดถึงแต่สมัยก่อนนะเนาะสมัยก่อนอะไรก็สนุกอะสมัยนี้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เมื่อก่อนอะไรก็สนุกแต่เดี๋ยวนี้อะไรวะเนี่ยฮัลโหล ดูดิไอตัวเนี้ยยากนะ แต่ไม่ใช่สำหรับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แม่งตีกูแทบไม่เข้าเลยบอสตีกูเข้าอยู่ร้อยกว่า ก็มาดิรวบไปเลย มาดิสกูเล่นได้แล้ววอร์โซนโอ้เกมกักเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป stream ก่อน บอสทำไมฆ่าง่ายจังสมัยนี้มันโดนลงดีมันก็แตกแล้วครับ โดนลงดีมันก็ตายห่าแล้วครับบอสเดี๋ยวนี้ มาเยอะเท่าไหร่ก็โดนโล่รวบโดนเลื่อยอีแตกเวิร์ดพวกบอลพวกอะไร อุ้ยอีว่าวไปเลย ทำไมเอออีโดนมันง่ายไปอีว่าวง่ายยากยาก ใครก็อีโดนได้แต่อีว่าวมันหาได้ที่ไหนไม่มีหรอก แหมเลื่อยใหม่มันตามคนกูหาตั้งนานว่าทำไมเล่นไม่ได้ทำไมอะทำไมไม่เล่นไม่ได้ ทำไมถึงไม่เกี่ยวกับเกมอะ ไปเว้ยไปเว้ยต่อเว้ย จะถึงด่านบอสแล้วปะเมื่อก่อนเนี่ยไอ้สองตัวนี้ยากผมจำได้ยากมากเดี๋ยวนี้ดูกูดิอีแม่งทีเดียวตายห่าแล้ว ขอ เอ ที เค ห้าถึงหกพันบวกแต่ละคนใช่ ของสมัยเนี้ย คิดแอทแทกแม่งห้าถึงหกพันนะทุกคนอะไหนจะสเปรย์กันอีก อีว่าวส่งท้ายเกมปิดด้วยนะเอลอย่าพูดอย่างนั้นดิครับคุณหมอโถพูดซะผมเขินเลย แตกมึงไอ้บอสโง่ ไอ้บอสเอาไปบอสไอ้บอสเอาไปไอ้บอสไอ้บอสเอาไปบอสเออนั่นแหละเอาไปซะมึงอะให้ลกกระเป๋าเล่น ไอ้บอสโง่ บอสบอสได้เกมแหละบอส
เก๋เก๋
บอสได้เกมแหละพี่ไม่เคยว่าบอสอยู่แล้วคนอะไรเขาจะไปว่ากันเองบอสไม่มีหรอกไอ้โง่ไอ้บอสเอ้ย ไอ้บอสบอสบอสได้เกมบอสได้เกมบอสบอสได้เกม
หยุดยอพี่ ยอพี่
โถ เฮดโรดเฮดโรดไม่ใช่เฮดโรดนี่หว่า อะไรนะตัวตลกโอ้จ็อกเกอร์ M เท่าไหร่ครับ เกมเกมจะปิดอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ M เขาให้กันฟรีนะครับ เขาให้กันฟรีนะครับ อีกหนึ่งอาทิตย์เกมปิดแล้วครับ M เขาให้กันฟรีนะครับ เขาไม่ขายกันแล้วครับ Z อง Z M ลบถุงทิ้งไว้หมดแล้วครับสรุปมีเซอร์ไพรส์ทาง zone4 No Limit ออกมาประกาศว่าที่บอกว่าปิดเกมนั้นผมล้อเล่นเนี่ยคุณจะไปเผาบริษัทกูบอกเลย คุณจะไปเผาบริษัท
เฮ้ยแต่พวกเราก็ไม่ได้เสียหายเลยเนาะเพราะของเรายังอยู่ครบ
บอสอีไปก่อนดิบอส ไม่หมดเออกูกินน้ำดู ไม่มีขายแล้วครับเดี๋ยวนี้ เอ้ยมาดิมาดิว่า หัวทิ่มไปเลยกู ก็ได้หมดนะครับน้องบอส ก็มาดิครับ <laughs> ลีดเดอร์เมนเจอร์วะ ผมเตรียมวอเถื่อน อ๋อ โอเคได้หมด สู้ๆแล้วกันบอส น่าจะต้องไปขอตามกลุ่มเพราะแจกกันสะบัดเลยใช่ครับน่าจะต้องไปขอตามกลุ่มถูกแล้วครับมันไม่มีขายแล้วครับ หาซื้ออะไรก็ไม่ได้เลยครับเขาไม่ขายก็ทุกวันเนี้ย ถึงขายก็ไม่รู้ราคานะครับห้าบาทแล้วเซ็ตเกอร์แท็กซี่ห้าบาทถูกกว่าห้าบาทอีกให้ฟรีเลย แพ้อยู่แล้ว เดี๋ยวยืมรหัสไข่นุ้ยไปวอดีกว่า ทักหาไข่นุ้ยดีกว่า ไอ้บอสไม่ช่วยกูเลย ช้าเพราะบอสเลยครับ เก็บ <laughs> มันไม่ล้มด้วยด้วยบอสอย่างเอา แข็งแกร่ง แข็งอะไรแข็งบอสเดี๋ยว บ้าบ้าบอสบอสจะมาแข็งอะไรตอนนี้ไม่เอาบอสโอ้เล่นเกม เล่นเกม มอสมอสมอสอะไรไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่แข็งตอนนี้บอสอย่าเอาตายแล้วไม่ไอ้บอสแข็ง ลามกจกกระเป็ด บอสไม่มีกันอีเปล่าวะ ไอ้ตัวนี้มีกันอีปะไม่มีโหอีสบายเลย
ถ้าบัตรเหลืองมันไม่มีกันอีเลย
อ๋อต้องเป็นบอสบัตรแดงนะมีกันอี
ใช่
ไอ้บอสไม่ได้อีหรอกครับ มันเสร็จผมอยู่แล้ว อะไรบอสโหบอสบอสมาช้าไปรู้หรือเปล่า เก็บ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 ให้บอสให้หมดเก็บให้บอสให้หมดอะไรก็เก็บให้บอสให้หมด ของโง่ๆเก็บให้บอสให้หมด
ก็เป่าพี่เต็มด้วย
เขาเป่ากูเต็มหมดแล้วไอ้บอสไม่มีทางหรอก
พี่ไม่ช้าไป
<laughs> ถ้าเขาเป่ากูไม่เต็มมันก็เก็บให้กูอะดิ ฝากอะไรด่านที่สองใช่ปะด่านกระดูกใช่ปะเออด่านกระดูกใช่ใช่ใช่ ด่านกระดูก ด่านกระดูกเว้ยลงด่านกระดูกเว้ย อีไปดิบอสอีไปดิโอ้โหอีอีตายแค่นี้อย่าอีเลยวะ อีตายแค่นี้อีเลยวะเฮ้ยเท่าไหร่ แต่ต้องให้เลื่อยโชว์อะบอสโลเอาเอามึงเก็บให้กูทำไมเนี่ยได้นะได้นะมึงเก็บให้กูนะได้นะ มาเกมนี้คนส่งดาวเยอะจัดเลยใช่ครับ ไปไปเกมไหนก็ไม่ก็ไม่มีครับ บอสอีดิบอสบอสพี่ให้บอสโชว์แล้วนะบอสบอสโชว์หน่อย เอออีเข้าไปอีว่าแตกตะแรกขาดเลยบอส ฮัลโหลสวัสดีครับน้องกีนสวัสดีนะครับ มันคือบักกระดูกพันปีไม่ตายสักทีหนึ่ง เออเหลือตอนสุดท้ายจัดการไปบอสไปบอสเก็บตก เก็บของให้บอสก่อนเก็บของให้บอสก่อนบอสอยากได้ ผมไม่อยากได้แต่บอสอยากได้ครับเก็บให้มันก่อน ไอ้บอสดูกูบอสดูกูดูดูดูนะจำนะนำไปใช้น้อง ดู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 ด้วยดูเป็นไงทีเดียวก็พอบอสไปหลายทีแล้วเหมือนโล่เลื่อยมันโหดกว่าอยู่แล้ว บอสดูบอสดูนะจำเอ้าเอ้า อะไรวะเนี่ย อะไรนะเฮ้ย กูว่าไม่ใช่แล้ว ไอ้เหี้ยอะไรนะโอ้เกลียดจัดเกลียดเกินเกมพวกดอ เฮ้ย what the fuck เหี้ยกูช็อกเลยเมื่อกี้นะ แม่งเป็นอีกากากให้กูเฉยเลย ใจเย็นๆอับอายขายขี้หน้า มันอีมันอีกากากเฉยเลยตกใจเลยไอ้เหี้ยสะดุ้งเลย หมัดเครื่องควายอย่าพูดงั้นดิอายเขา หัวเปิดหัวเลย อีก็ปลังเชย ไอ้บอสอยากได้บอสอยากได้บอสอยากได้ บอสอยากได้บอสอยากได้บอสไปบอสบอสอยากได้บอสอยากได้บอสอยากได้เอาไปหมด พี่ให้เรื่องความหวังดี ใส่อีเลื่อยดีๆไม่ชอบออกเป็นอีอะไรก็ไม่รู้ ดีจริงๆว่ะ เว้ยไม่ได้ใส่ก็อีได้ ตีอร้อยให้ดูด้วยนะผมบอกเลย อีว่าวก็ติดมาจากเอลล่ะอย่าพูดอย่างนั้นเด็ ไปครับต่อไปไปทหารจีนกันดีกว่า ซามูไรผมไงเออตีซามูไรอร้อยเออเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเอาไปผสมก่อนเอาไปผสมก่อนแล้วก็มาตีอร้อยเออเออโอเคโอเครู้ละรู้ละเออมีมีอีกปะมีอีกปะมีอีกปะ มีอีกปะ ไม่มีอีกปะตีอร้อยหมดเลยอย่าไปกลัว มีอีกปะไม่มันมีอีกปะ มีอีกไหมมีอีกไหม ใบบวกอันนี้มีขายปะเขาขายใบบวกกันปะเดี๋ยวนี้ ไม่มีแล้วมั้งเซิร์ฟเทอะไม่น่าจะขายอะไรแล้ว บอสทั้งหลัง เอาไม่มีบอสกูอะไรไม่รู้ <laughs> คุณคิดว่ามีข้างหลังด้วย เดี๋ยวผมจะตีซามูไรอร้อยแล้วก็เดี๋ยวดูเซตอื่นๆก่อนถ้าใหม่มันมีเดี๋ยวจะขอยืมมาตีอร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวตีอร้อยของในตัวเจ็ดหมื่นถ้าเข้าไปดู ต้องโทรหาพี่บอย เออว่ะให้พี่บอยเอาไปบวกมาให้หน่อยเดี๋ย ใครก็ได้ติดต่อพี่บอยเอาไปบวกมาให้ยืมหน่อยเดี๋ยไม่ยืมหรอกขอเลยแล้วกันจะปิดเซิร์ฟแล้วอะ เอามาให้ตีอร้อยหน่อยกล่องผสมผสมมาให้เปิดหน่อยบอกพี่บอย แท็กพี่บอยมาแท็กพี่บอยมา อืม อืม ตายปะเนี่ย ขอบคุณคนกดไลค์กดแชร์มากๆนะครับผมขอบคุณนะครับ เซิร์ฟจะปิดแล้วเหรออีกหนึ่งอาทิตย์ปิดแล้วครับ ปิดแบบปิดถาวรเลยนะครับ มันจะยิงโดนกูอีกนะ แหลก ขอมกาก พี่บอยขอไปบวกกับกองเปิดหน่อยพี่ ไอ้บอสกูอีไม่ได้บอสกูติดทหารเนี่ยบอส บอสช่วยหน่อยบอสกูติดทหาร สวยบอสสวย มันแตกแล้ว อยากตีอร้อยอ่ะขอไปบวกพี่บอยหน่อย ในมือถือมันเป็นเกมยิงซอมบี้ครับมันเป็นเกมยิงซอมบี้ที่ตั้งชื่อว่า zone four เฉยๆครับ อกหักกับ เกมรักสองรอบแล้วใช่ครับใช่ใช่ นี่คือเกมแจ้งเกิดพี่ใช่ไหมใช่ครับผมเกมนี้มันเป็นเกมที่ทำให้ทุกๆคนรู้จักผมนะครับ มาสปอนโอหน่อยพี่เขาจะมาหรือเปล่าพี่บอยอ่ะหายไปไหนก็ไม่รู้พี่บอยอ่ะลงอ่างแล้วมั้ง ใช่ครับเกมนี้โอ้ มาครับมาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะเป็นด่านที่มันรวมบอสทุกด่านมาอยู่ด้วยกันนะครับก็ไปลุยกันเลยครับ ยกเว้นด่านที่หนึ่งมั้งน่าจะไม่มีบอสด่านที่ไอ้บอสไปเอาตัวหลังก็ตัวหน้าเอง เอาตัวหลังเอาตัวหลังเชื่อกู เนี่ยมึงไม่เชื่อใจกูอะบอสกูเป็นเลื่อยบอสไอ้บอสกาก รออยู่จบแล้วปิดตำนานอีกแล้วใช่ครับมันปิดตำนานอีกแล้ว stream อยู่มึงก็เลยไปก่อนซิ ไอ้บอสไปเอาตัวหน่อยตัวหลังให้หน่อย แจ้งเกิดเทพเจ้าอีวากับเทพเจ้าเกลือปะทำไมคุณหมอพูดงั้นน่ะ ไม่น่ารักเลย มาเนี่ยมึงอะไอ้บอสกูตายไอ้โอ้โหกูตายไอ้บอส กูเกิดไม่ได้ด้วยโอ้โห แม่งสะบัดใส่หัวกู โอ้โห ปวดหัววะ สัตว์เอ้ยแม่งฟาดกูทีเดียวตายเลยโอ้โหอะ สามสิบวิเขาก็จริง โอ้มันฟาดกูตาย skill เมื่อกี้นะคือถ้าหลบไม่ได้คือตายครับ พี่ไก่อ่ะ ก็ก็เข้าไปจัดการบอสให้น้องอ่ะบอส ไปจัดไปจัดการบอสให้น้องอ่ะเพื่อให้น้องปลอดภัยแต่ตัวพี่ตายอ่ะไม่เสียสละชัย